ชุมชนที่จะต้องเฝ้าระวังสูงสุดเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด ชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนที่มีสถิติเกี่ยวกับการจับกุมพ่อค้ารายย่อย นะครับ มีผู้เสพเป็นจำนวนมาก มีข้อมูลการร้องเรียนผ่าน หนึ่งสามแปดหก อย่างต่อเนื่องนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด ชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนที่ปปส.จำเป็นจะต้องดำเนินการทำเหมือนกันนะครับสำรวจเส้นทางเข้าออกในทุกชุมชนทั้ง ห้าสิบ แห่ง กทม ห้า แห่งสำรวจเส้นทางเข้าออกนะครับ ปิดล้อมเอ็กซเรย์ เรามีรายชื่ออยู่แล้ว พ่อค้ารายย่อย ผู้เสพ พ่อค้ารายย่อยออกหมายจับดำเนินคดี ผู้เสพเอาไปบำบัดนะครับ เจ็ดวัน เก้าวัน สิบห้าวัน สี่สิบห้าวันแล้วแต่นะครับ ก็ทั้งตรวจปัสสาวะทั้งอะไรต่างๆ ก็ เอาไปบำบัดให้หมดนะครับ ผู้ค้ารายย่อยเอาดำเนินคดีนะครับ จากนั้นก็ดูบ้านวัดโรงเรียนนะครับ พัฒนานะครับ ดูแหล่งมั่วสุม ดูจุดล่อแหลมอะไรต่างๆนะครับ มีการติดตั้งกล้อง ซี ที วี แต่ที่สำคัญคือต้องมีสายตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าอาชญากรรมเกี่ยวกับ